ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เขวี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เขวี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เขวี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เขวี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เขวี้ยงระเบิดไปแล้ว เขวี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Affirmative.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ระเบิดเวลา
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอโทษ
คว้างระเบิดไปแล้ว
ขอโทษ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไป
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Grenade.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิด
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ